วันอังคารนั้นเป็นวันที่สอง ของวันเกิดทั้งเจ็ดวัน เป็นวันรับโภคทรัพย์ เป็นวันรับชะตามหาเศรษฐี ยี่สิบ ปี มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ที่โหราศาสตร์จะทำนายทายทัก เกี่ยวกับดวงชะตาลัคนาราศีคนที่เกิดในวันอังคาร เมื่อได้ฟังแล้วห้ามช็อกกันเด็ดขาด สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีคนที่เกิดในวันอังคารทุกท่าน ตัวของท่านนั้น พร้อมกันหรือยัง พร้อมที่จะรับฟังคำทำนายสุดล้ำของคุณหรือยัง คนที่เกิดในวันอังคาร ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านที่เกิดในวันอังคารแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ เพราะดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารในปีนี้ ราหูย้ายครั้งยิ่งใหญ่ คนที่เกิดในวันอังคารนั้น เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทัก เกี่ยวกับชาวราศีคนที่เกิดในวันอังคารเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของคนที่เกิดในวันอังคารนั้น ได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตา ของคนที่เกิดในวันอังคารนั้น ในปีนี้ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายจะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ปีนี้จะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน แบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาคนที่เกิดในวันอังคารนั้น ในปีนี้ไม่ว่าจะทำอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็มีกำไรกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง เพราะว่า ดวงคนที่เกิดในวันอังคารนั้นในปีนี้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่าในปีนี้นั้นตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่เกิดในวันอังคารดวงในปีนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จพอตกมาปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาท่านที่เกิดในวันอังคารที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าจะชื่อหวยแบบไหน สองตัวสามตัวหรือว่าสี่ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่าคนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่เกิดในวันอังคารทุกท่านครับหมอดูอยากจะบอกว่าในเมื่อมีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืนมีสว่างก็ย่อมมีความมืด และแน่นอนว่าถึงดวงของเรานั้นจะดีแต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วยแต่ว่าตัวของท่านที่เกิดในวันอังคารนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป หมอดูพอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงโดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุสาธุสาธุสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธขออานุภาพแห่งคุณพระธรรมขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดพร้อมกล่าวคำลงท้ายว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน พร้อมทั้งให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้ส่งไปถึงสากลโลก เพื่อส่งให้เหล่าเทวดาได้รับรู้ เพื่อให้ตัวของเรานั้นได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ดวงด้านความรักของคนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารนั้น ถ้าหากว่าได้รักใครแล้วจะรักจริงไม่เคยทิ้งใครไปอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าใครที่ทำให้คนที่เกิดในวันอังคารได้เกลียด คนที่เกิดในวันอังคารนั้น ก็จะเกลียดมากเช่นเดียวกันอีกด้วย คนที่เกิดในวันอังคาร เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใคร ชอบอยู่คนเดียว และเป็นคนที่ง่ายๆ ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก ดวงด้านการเงินของคนที่เกิดวันอังคาร ดวงด้านการเงินของคนที่เกิดวันอังคารนั้น หลังจากในปีที่ผ่านมา การเงินอาจจะฝืดเคืองบ้าง พอตกมาปีนี้ การเงินของท่านนั้น จะพุ่งแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในปีนี้นั้นเข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เงินทองนั้นจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน ดวงด้านการงานของคนที่เกิดในวันอังคาร การงานของท่านที่เกิดในวันอังคารนั้น ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน บอกลาความทุกข์ยากลำบากกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆคลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด ดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารนั้นบอกได้เลยว่า นับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป จะดีมากและดียิ่งขึ้นไป จนทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่ามีการซื้อหวย ก็มีโอกาสถูกหวยสามหาสี่ตัวตรงๆ แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวของท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งแบบเน้นๆ โดยที่ตัวของท่านนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อ แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านที่เกิดในวันอังคารนั้นยังรู้สึกว่าทำยังไงดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น หมอดูอยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำคนที่เกิดในวันอังคารทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดีดวงเฮงมากยิ่งขึ้น ให้ทำตามนี้ ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเขียนวันที่ท่านนั้นเกิดมา เดือนเกิดมา ปีเกิดมาแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความร่ำรวยความมั่งคั่งนั่นแล้ว ความร่ำรวยและความมั่งคั่งนั้น จงลงมาสิงสถิตณบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด ที่สำคัญไปกว่านั้นตัวของท่าน อย่าลืมที่จะปฏิบัติสิ่งที่สำคัญห้าอย่างนี้ ควบคู่กันไปด้วย เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาบารมีของท่าน หนึ่งคือรักษาศีลห้า สองทำดีกับพ่อแม่ สามหมั่นให้ทาน สี่หมั่นภาวนา ห้าหมั่นไหว้พระสวดมนต์ และก่อนที่ตัวของท่านนั้นจะนอนให้อธิษฐานว่า อายุวันนะสุขะพละ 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 ให้จบสามครั้งก่อนนอน แล้วชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้น สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุข หายจากโรคภัย เงินทองนั้นไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาไกล ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ